นักข่าวพลเมืองวันนี้เป็นช่วงพิเศษนะคะมีการถ่ายทอดสดผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเป็นครั้งแรกค่ะมีนักข่าวพลเมืองจากหลายๆพื้นที่ที่เกาะเหลาจังหวัดระนองมาร่วมกันด้วยนะคะโดยงานนี้ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิกระจกเงาคุณนาตยาแววิรคุปรับชมและจะถ่ายทอดมาให้ชมกันค่ะคุณนาตยาคะ
ค่ะคุณณฐาคะเกาะเหลานอกนะคะอยู่ที่จังหวัดระนองค่ะห่างจากตัวเมืองเพียงแค่6 กิโลเมตรนะคะเดินทางมาที่นี่โดยเรือหางยาวค่ะและครั้งนี้ก็นับเป็นครั้งแรกนะคะของช่วงนักข่าวพลเมืองค่ะที่มีการมารายงานสดจากในพื้นที่ค่ะ ในช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาคุณผู้ชมคงจะได้รู้จักกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลมากขึ้นนะคะจากการรายงานข่าวของอาสาสมัครนักข่าวพลเมืองหลายๆครั้งค่ะ และนั่นก็เป็นเหตุผลนะคะที่ทำให้เรามองเห็นปัญหาของกลุ่มคนที่ไร้สิทธิ์ไร้เสียงในสังคมไทยค่ะแล้วเดินทางมาที่นี่ในวันนี้ค่ะ ที่เกาะเหลานอกนะคะไม่มีไฟฟ้าค่ะส่วนแสงสว่างที่ใช้ในการรายงานข่าวในขณะนี้เป็นแสงสว่างจากเครื่องปั่นไฟค่ะการที่ขาดสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานนะคะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่นี่ยากลำบากเช่นเดียวกับที่เขาไม่มีสิทธิ์เพราะว่าไม่มีสถานะบุคคลในทะเบียนราษฎร์ค่ะบ้านหลังนี้นะคะที่อยู่ด้านหลังดิฉันจะพาคุณผู้ชมเดินไปดูนะคะเป็นบ้านของพี่น้องชาวมอร์แกนกลุ่มหนึ่งค่ะที่อยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมค่ะแต่ว่าการข้อจำกัดที่ไม่มีโอกาสในการที่จะไปทำงานได้อย่างอิสระประกอบอาชีพได้อย่างอิสระนะคะก็ทำให้เขาไม่มีเงินที่จะใช้ในการสร้างบ้านค่ะ สวัสดีค่ะกินข้าวเสร็จแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะใครเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้คะ คนนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อโมเอค่ะ
ชื่อมอแอร์มอแอร์อยู่บ้านหลังนี้มากี่ปีแล้วอะคะ
4 ปีแล้วค่ะ
บ้าน เห็นบอกว่าอยู่ไม่ค่อยสบายแล้วมันเป็นยังไงเหรอ
ค่ะ บันเวลาฝนตกบ้านเรือไม่ได้ที่ไม่มีที่นอนนั่นแหละใช้ผ้าเต็นไว้
ที่เอาผ้าเต็นท์ไปปูข้างบนนั่นน่ะเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ
ผ้าเต็นท์ที่ปูอยู่ข้างบนนั้นเอาไว้กันฝน
ค่ะ
แล้วทำไมมอแอร์ไม่ซ่อมบ้านล่ะคะช่วงที่ผ่านมา
ไม่มีตังค์ซ่อมบ้านค่ะ
อะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้มอแอร์รวมทั้งคนมอแกนบนเกาะเหลาด้วย
ค่ะ
ไม่มีเงินในการซ่อมบ้านของตัวเองคะ
ค่ะไม่มี
ทำไมถึงไม่มีเงิน
พวกทำงานไม่ได้เท่าไหร่พวกออกทะเลก็บางทีได้บางทีไม่ได้
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ สาเหตุที่ทำให้ ไม่สามารถที่จะทำงานแล้วก็มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการซ่อมบ้านนะคะ ชาวมอร์แกนบนเกาะเหลานี้ประสบปัญหาเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือการที่ไม่สามารถไปประกอบอาชีพในที่ที่ไกลๆได้มีโอกาสน้อยมาก เพราะว่าเขาไม่มีบัตรประชาชนไม่มีสถานะบุคคลตามทะเบียนราษฎร์นะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะมี เพื่อนพี่น้องชาวชุมชนจากที่ต่างๆหลายที่นะคะ มารวมตัวกันที่นี่เกือบ 200 คนค่ะกำลังจะสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับชาวมอร์แกนบนเกาะเหลาโดยการระดมทุนมาด้วยกัน แต่ว่ามีบ้านทั้งหมดประมาณ 50 หลังนะคะ ที่จะต้องสร้าง แต่จนถึงขณะนี้มีเงินที่ระดมกันมาได้ เพียงพอสำหรับการสร้างบ้านเพียง 24 หลังเท่านั้นค่ะ คุณเดียวทะเลลึกผู้สื่อข่าวพลเมืองของเรานะคะ ไปทำรายงานเรื่องนี้มาค่ะ
วันนี้ชาวบ้านมอแกนจากเกาะเหลา มีความเดือดร้อนเรื่องที่อยู่อาศัย จึงมีพี่น้องจากหลายเครือข่าย ทั่วประเทศเข้ามาช่วยเหลือ เพื่อให้คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้น ตอนนี้สภาพของบ้านมอแกน หลังจากสึนามิทรุดโทรมมาก จึงทำให้หลายเครือข่ายเข้ามาช่วยเหลือ
การสร้างบ้านของหมอแกนเที่ยวนี้นะ มันเป็นแค่เครื่องมือหนึ่งเท่านั้นเอง นะครับพอปัญหาใหญ่แรงกันนั้นเนี่ยปัญหาใหญ่ของชาวบ้านก็คือเรื่องปัญหาที่ดินเรื่องปัญหาของการทำเรือเขาได้อยู่ตลอดชีวิตชั่วโลกชั่วล้าน ที่เราแรงกันมาก็คือเรื่องของการสร้างเขตเป็นวัฒนธรรมพิเศษซึ่งวันนี้คือเรื่องใหญ่นะครับก่อนบ้านเป็นแก่เครื่องมือเบื้องต้นที่มันสอดรับกับการที่จะทำให้ชาวบ้านมันขับเคลื่อนหรือเดินไปได้ในการแก้ปัญหานะครับต่อไปจะไม่ว่าเรื่องการศึกษาแดกเรื่องทุนอาชีพใช่ไหมเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องป่าชายเลนทุกเรื่องชาวบ้านต้องทำนะครับเพื่อประกาศความเป็นตัวตนออกไปให้ชัด นะให้สังคมได้รับรู้ด้านกว้างซึ่งมันไม่หมายถึงว่าขอเราแต่มันหมายถึงพี่น้องหมอแกนพี่น้องชาวเลยทั้งหมดทั้ง6 จังหวัดเนี่ย
นี่คือโซนที่หนึ่งครับ อันนี้บ้านมอแกนโซนที่หนึ่งแล้วก็ เครือข่ายชุมชนฟื้นฟูเกาะลันตาเขาเข้ามาช่วย มีอยู่ทั้งหมด 14 หลังที่เขาทำเอาไว้
ความลำบากของที่นี่ในหนึ่งที่ว่าลำบากในหนึ่งผมจะพูดในเรื่องของสัญชาติก็แล้วกันหมายถึงว่าพี่น้องที่นี่จะไม่มีสัญชาติเลย เนาะหมายถึงว่าสิทธิต่างๆ ที่สมควรจะได้รับเนี่ยคือพี่น้องที่นี่จะไม่ได้รับ ไม่ได้รับอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่ว่าทางด้านสิทธิการรักษาพยาบาลคือผมว่าทั้งหมดเลยนะพูดได้เพราะว่าพี่น้องไม่มีสัญชาติแล้วก็ ก็เรียกว่าอะไรนะ
บัตรประชาชนอะไร
บัตรประชาชนไม่มีสักอย่าง มันเลยทำให้พวกเราเนี่ยชาวเครือข่ายหรือพี่น้องจากทั่วประเทศก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นเล็งเห็นความสำคัญนี้แล้วก็ ระดม ได้ระดมแรงร่วมแรงร่วมใจกันมาช่วยกันสร้างบ้านช่วยเหลือพี่น้องที่ เกาะเหลาเนี่ย
นอกจากเครือข่ายชุมชนฟื้นฟูเกาะลันตาที่มาช่วยมอแกนแล้ว ยังมีพี่น้องอีกหลายเครือข่ายนะครับ ที่มาช่วย ใน มอแกนในครั้งนี้ด้วยก็ กลุ่มนี้ก็คือกลุ่ม3จังหวัด เขาก็เข้ามาช่วย พี่น้องมอแกนเดี๋ยวก็ได้มาคุยกับเขาด้วย
คือมารอบนี้คือว่าพี่น้องสามจังหวัดเราจะมาโดยการ มาหนึ่งมาการรวมแรงรวมใจกับพี่น้องชาวระนองและชาวหมกแกนและชาวเครือข่ายของต่างๆที่ว่ามารวมกันสร้างบ้านให้กับชุมชนชาวหมอแกนแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือได้มีการ ก็เรียกว่าเก็บ ของบริจาค ให้กับน้องๆคือว่าล้านๆคือชุมชนชาวหมอแกนที่ว่าอย่างเช่นเสื้อผ้าที่ว่าไม่ใช่แล้วที่ว่าเราจะทิ้งขว้างก็กลับมามอบให้กับ น้องๆที่ว่าสิ่งที่ใช้ได้คือเอามาใช้กับน้องๆที่รอบนี้
ชาวบ้านมอแกนยังมีความเดือดร้อนเรื่อง สิทธิขั้นพื้นฐาน สาธารณูปโภค และก็บัตรประชาชน แล้วสัญชาติ แล้วยังรอความช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐเพื่อเข้ามาช่วยเหลือพวกเขา
ถึงแม้ว่าบ้านที่กำลังสร้างอยู่นั้นจะยังไม่เสร็จนะคะและเงินที่ช่วยกันระดมมาสร้างบ้านก็ยังไม่พอนะคะแต่ว่าความร่วมแรงร่วมใจกันของพี่น้องจากหลายพื้นที่ที่มาช่วยกันในวันนี้นะคะก็ทำให้บรรยากาศบนเกาะเหลาในวันนี้เป็นไปอย่างอบอุ่นแล้วก็มีความสุขค่ะ แต่สำหรับชีวิตที่แท้จริงของชาวมอร์แกนบนเกาะเหลาที่บอกว่าเป็นชีวิตที่ไร้สิทธิ์ไร้สิทธิขั้นพื้นฐานไร้สาธารณูปโภคนั้นเป็นอย่างไรเรามีรายงานเรื่องนี้ค่ะ ใช้เวลาในการเดินทางราว 20 นาทีจากจังหวัดระนองเรือของชาวบ้านก็มาถึงเกาะเหลานอกเกาะซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของชาวมอร์แกนกว่า 200 คน ที่นี่ห่างจากตัวเมืองระนองไปทางทิศตะวันตกเพียง 6 กิโลเมตร แต่สาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานทุกชนิดไม่เคยเดินทางมาถึงไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าหรือน้ำประปา ทุกวันโอมานประมงกิจต้องนำครอบครัวรวม 6 ชีวิตเดินขึ้นเขาเพื่อไปตักน้ำมาใช้ในบ้านเพราะระบบประปาไม่เคยเข้าถึงชุมชน สำหรับชาวมอร์แกนแล้วความลำบากทางกายภาพไม่ใช่ปัญหาสำคัญเมื่อเทียบกับการโดนดูถูกจากสังคมภายนอก
ไม่มีบัตรนี่เขาไม่เอา บอกว่าคนต่างดาว นั่นแหละเขาไม่เอา
ปีนี้โอมานอายุ 48 ปีแล้วเขาเกิดที่เกาะสิตงซึ่งอยู่ในเขตพม่า แต่วิถีชีวิตมอร์แกนที่เร่ร่อนในท้องทะเลทำให้เกาะเหลานอกและอีกหลายเกาะในเขตแดนไทยกลายเป็นสถานที่ดำรงชีวิตของพวกเขาเรื่อยมาโดยที่เส้นพรมแดนไม่ใช่ปัจจัยสำคัญของการดำรงชีวิต ชาวมอร์แกนเริ่มตั้งถิ่นฐานบนเกาะเหลาเมื่อ 30 กว่าปีก่อนหน้านี้ ชาวบ้าน 200 คนไม่มีสถานะบุคคลทางทะเบียนราษฎรสิทธิขั้นพื้นฐานคือความจำเป็นที่ไม่เคยมี ไม่ว่าจะเป็นสิทธิในการรักษาพยาบาลและโอกาสในการประกอบอาชีพ สุดประมงกิจเก็บเสื้อผ้าเพื่อเดินทางไปรับจ้างในเรือประมงนอกน่านน้ำไทย แม้จะเคยเห็นชาวมอแกนที่ทำอาชีพนี้หลายคนเสียชีวิตหรือไม่มีโอกาสกลับมา แต่เขาก็เลือกที่จะเสี่ยงเพราะลูกและเมียต้องกินต้องใช้
ไม่มีเหลือก็ต้องออกทะเลกันเที่ยงครับ บางทีวันๆก็ไม่มีตังก็ลูกลองกันลูกอยากกินนมมันก็ตอนเย็นก็ลองตอนเช้าก็ลองไม่มีตังค์ไปซื้อนมครับ จำเป็นต้องออก กลัวครับ กลัวยังแรงในกลางคืนก็นอนไม่หลับ บางทีก็กินข้าวไม่อิ่มด้วยโอ้ย กลัวบางทีก็กลัวเรือทหารมา บางทีก็กินข้าวต้องยืนด้วยกินข้าวครับ นี่นู่นเรืออะไรครับเรือทหารนี่เหรอไปมาแล้วนี่ไว้จานก็ชักสมอ วิ่งเกาะไม้ลาววิ่ง ต่อลาวนี่ก็ถึงเกาะนู่นเอาเรือเล็ก เดี๋ยวทำไปหาอะไรมันไปห้าปลา ไปยิงก็บางทีก็โดนทหารยิงก็โดดน้ำขึ้นเกาะ บางทีกระเป๋าไม่ทันก็ อดเลยบุหรี่กับมากอะไรนี่ของอุ้มออกหมดเลยครับ
ขณะที่ชายฉกรรจ์เดินทางออกไปเสี่ยงชีวิตหาเงิน ผู้หญิงเด็กและคนชราต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความจำกัดตามสภาพของชีวิตที่ไร้สิทธิ์ เกาะเหลานอกอยู่ในความมืดเพราะแสงสว่างจากไฟฟ้าไม่เคยมาถึง แต่เมื่อยามค่ำคืนผ่านพ้นแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ก็จะกลับมาอีกครั้ง คนมอแกนเองพยายามที่จะพิสูจน์สิทธิของตัวเองค่ะเพื่อให้มีการรับรองสถานะบุคคลตามกฎหมายนะคะในทะเบียนราษฎร์ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นจุดเริ่มต้นและนำมาซึ่งสิทธิอีกหลายอย่างเหมือนกับคนในสังคมไทยคนอื่นๆค่ะและส่วนหนึ่งนะคะของความพยายามในการที่จะแสดงตัวตนของเขาในสังคมไทยนะคะก็ผ่านบทเพลงค่ะอย่างเช่นด้านหลังของดิฉันนะคะเด็กๆชาวมอแกนค่ะกำลังร้องเพลงเพลงนี้เป็นภาษามอแกนค่ะที่คุณผู้ชมกำลังได้ฟังอยู่นะคะ เพลงนี้มีชื่อเป็นภาษามอแกนว่ายาวะมอแกนค่ะแปลว่าชีวิตชาวมอแกนเป็นการบรรยายเนื้อหาถึงความยากลำบากของการใช้ชีวิตของพวกเขานะคะในการที่จะทำอะไรก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีสิทธิ์ค่ะความพยายามในการที่จะแสดงตัวตนแบบนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่จะรักษาวิถีชีวิตและดำรงอยู่ของวัฒนธรรมของพวกเขาด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือการรายงานข่าวผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเป็นครั้งแรกในช่วงนักข่าวพลเมืองจากพื้นที่ที่ ไร้สิทธิ์ ไร้สาธารณูปโภคแต่ว่ามีตัวตนของคนมอแกนอยู่ที่นี่200 กว่าคนค่ะคุณณฐาค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ คุณนาตยาเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าเทคโนโลยีช่วยให้ก้าวข้ามพ้นข้อจำกัดเรื่องสถานที่และเวลาหรือว่า time and space ค่ะ พักกันสักครู่ก่อนนะคะ ตอบโจทย์ช่วงหน้ายังเกาะติดสถานการณ์ทางการเมืองค่ะ คุณกรุณาบัวคำศรีจะพูดคุยกับกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ และผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ จะจับตาสถานการณ์ร้อนว่าจะทำอย่างไรถึงไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย 7 ตุลาคม สักครู่ค่ะ